ค่ะวันนี้จะพาไปช้อปปิ้ง Marshalls นะคะ
นี่จอยก็เข้ามาอยู่ในร้าน Marshalls แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเลือกดูกันว่าจอยจะได้เสื้อผ้าแบรนด์อะไรบ้างนะคะ แต่จอยตั้งใจจะมาหาแบรนด์ Zara นะคะเพื่อจะมาเจอสินค้าตัวไหนที่เขาลดราคาแล้ว แล้วก็สามารถเอามาขายในร้านออนไลน์ของจอยสามารถทำกำไรได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกดูกันเลยค่ะ แม่ค้าไปช้อปปิ้งมาค่ะร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าจอยเนี่ยไปได้อะไรมาบ้างนะคะ ส่วนมากเนี่ยที่จอยตั้งใจไปหาส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ Zara นั่นเองนะคะ ก็ช่วงนี้ไปทีไรทุกร้านนะคะ คือมีสินค้าให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ก็ได้มาเยอะพอสมควร เพราะว่าจอยแวะไปหลายร้านด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มในร้าน TJ Maxx ก่อนเนาะว่าจอยได้อะไรมาตัวแรก ตัวแรกได้มาเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้า eyelet นะคะ ผ้า eyelet ก็จะเป็นเหมือนผ้าลูกไม้ฉลุฉลุเนาะ แล้วตรงเนี้ยกระดุมอะค่ะเขาทำเหมือนแบบเป็นเปลือกหอย และด้านหน้าเนี่ยเป็นกระเป๋า นะคะ เดี๋ยวจอยกระเถิบน้ำนิดนึงกลัวน้ำหก โอเค อันนี้เป็นคือแบรนด์ Zara อย่างที่บอกนะคะ เขาขายอยู่ที่แค่ 14เหรียญ99 เท่านั้นนะ แต่ว่าตัวเนี้ยตัวเล็ก XSM ปกติเวลาจอยเลือกเสื้อผ้าจอยจะพยายามเลือกไซส์ใหญ่นะคะ แต่ว่าเฮ้ยมันเป็นผ้า eyelet อะคือผ้า eyelet มันจะขายดีช่วงซัมเมอร์นะคะ คืออดใจไม่ได้ที่จะหยิบมาแล้วราคาแค่ 14เหรียญ99 เองนะคะ จอยก็เลยลองเลือกหยิบมานะคะ ก็ลองเช็คเนี่ยมีคนเขาเคยขายได้เนี่ย ประมาณเกือบ 40 เหรียญ แต่ว่าสินค้าเขาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เขาอยู่อังกฤษนั่นเองนะคะ ก็ นี่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะขายได้เท่าไหร่จอยว่าจอยน่าจะขายอยู่ประมาณ 50-60 เหรียญนะคะ ตัวนี้ ต่อมาเป็นกระโปรงค่ะ ก็นี้จะเป็นเดนิมนะคะ เป็น maxi skirt นะคะ เป็นกระโปรงยาวแบบนี้ แล้วดีไซน์เขาเนี่ย เขาจะทำด้านหลังเป็นผ่าข้างหลัง จอยชอบด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย เขาจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นทรงต่ำอะค่ะ ด้านหน้าจะต่ำกว่าด้านหลังนะคะ แล้วราคาถูกมาก ราคาเพียง 10 เหรียญเท่านั้น เขาขายแค่ 12 เหรียญ99 แล้วเขาลดลงมานะคะ อันนี้เป็นไซส์ S ค่ะ แบรนด์ Zara เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ตอนแรกจอยก็ตัดสินใจว่าจอยจะเอามาดีไหมเพราะส่วนมากแล้วอะกางเกงยีนอะมันจะขายไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจอยลอง search ดูมันก็ยังพอขายได้ประมาณ 40-50 เหรียญนะคะ จอยก็เลยลองเลือกหยิบมานะคะ อันนี้เป็นเสื้อคือตัวนี้ชอบมาก เจอปุ๊บก็หยิบเลย เจอปุ๊บก็หยิบเลยนะคะ จอยชอบขายสไตล์ทรงเสื้อเนี่ยที่เป็นทรงคอผูกนะคะ แล้วอันเนี้ยเขาคือด้วยทรงเนี่ยเหมือนเป็นแบบเสื้อผ้าแนววินเทจนิดๆ สไตล์แบบว่าสาวปารีสใส่นะคะ ทรงประมาณแบบนี้นะคะ แล้วแขนเนี่ยเขาเสริมบ่านิดนึง ปลายแขนเนี่ยก็เป็น smock นะคะ แล้วด้านหน้าผูก และให้ดูที่เนื้อผ้า เนื้อผ้าเนี่ยจะคล้ายๆเหมือนเนื้อผ้าซาติน แล้วก็เป็นลายดอกไม้นั่นเองนะคะ ราคาปกติเขาขาย 14.99 ใช่ไหมเขาลดเหลือ 12 เหรียญค่ะ นี่แล้วก็มีชื่อมีไซส์ให้ก็คือไซส์ XL ก็ถือว่าไซส์ดีเลยนะคะ คือไซส์ใหญ่ แล้วอยากจะแนะนำซัมเมอร์มาทีไรเนี่ย เราต้องเลือกเสื้อผ้าแนวผ้าโครเชต์มาขายนะคะ แล้วก็โชคดีเจอเนื้อผ้าโครเชต์นี่ไปเจออันนี้มา อันนี้แบบว่าเป็น maxi dress เลยนะคะเนี่ย เป็นทรงประมาณแบบนี้คือโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วคือ ป้ายห้อยอะไรเสร็จสรรพแบรนด์ Zara นะคะ แล้วก็เป็นไซส์ M นะคะ มีป้ายออกแต่ว่าเดี๋ยวป้ายราคาเนี้ยจอยจะเอาออกนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นป้ายเงินยูโรนะคะ แล้วเขาคิดถูกมาก เขาคิดแค่14เหรียญ99 เอง อันนี้เขาไม่ได้เซลล์นะ เป็นราคาที่เขาตั้งขายนะคะเนาะก็อันเนี้ยจอยลองเช็คดูมีคนเขาเคยขายได้นะ ก็ประมาณ 60 เหรียญนะคะ จอยก็น่าจะตั้งอยู่ประมาณ 60-70 เหรียญนะคะ ตัวนี้มารอดูแล้วกันว่าเมื่อไหร่จะขายได้ ต่อมาเจอตัวนั้นเสร็จแล้วก็มาเจอตัวนี้ต่อนะคะ อันนี้เป็นผ้าลีนินนะคะ เป็นผ้าลีนินคือฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบใส่ผ้าลีนินกันช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วมีเป็นปักๆด้วยเห็นไหมปักเป็นโทนสีแบบนีออนนีออนนะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ อันนี้คือชุดแม็กซี่นะคะนะชุดแม็กซี่ประมาณแบบนี้นะ ก็แบรนด์ Zara เหมือนกันนะคะ ป้ายแบรนด์ห้อยเสร็จสรรพ ราคาอยู่ที่ 16เหรียญ99 นะคะ ก็น่าจะขายอยู่ประมาณ 50-60 เหรียญ ต่อมาเป็นกางเกงค่ะ กางเกงทรงเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่า men's wear นะคะ ก็คือเป็นเหมือนทรงกางเกงผู้ชาย แต่ว่าอันนี้เป็นของผู้หญิงนั่นเองนะคะ กางเกงทรงประมาณเนี้ยส่วนมากใน Zara เนี่ยเขาจะขายประมาณ 49 เหรียญถึง 69 เหรียญนะ ตัวนี้ลดราคาเหลือแค่ 10 เหรียญ ปกติใน TJ Maxx อะค่ะ เขาขายอยู่ที่ 12 เหรียญ99 นะ คือช่วงเนี้ยในร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls อะค่ะ เขาเริ่มที่จะลดราคาแล้วนะคะ เขาก็จะลดเป็นป้ายแดงแบบนี้ก่อนนะคะ จอยไม่แน่ใจว่าแบบป้ายเหลืองสุดๆอะเขาจะเริ่มเป็นเดือนหน้าหรือเดือนต่อไปนะคะ เพราะว่าแต่ละช่วงแต่ละปีเนี่ยเขาลด คือเขาจะลดไล่เลี่ยกันอะคือมันจะไม่เป๊ะๆว่าจะเป็นตอนเดือนนี้วันที่นี้นะคะเนาะเพราะถ้าจอยจำไม่ผิดเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วอะค่ะ ถ้าเป็นช่วง Memorial Day อย่างนี้นะคะ เขาลดเป็นป้ายเหลืองหมดแล้วนะคะ แล้วปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นช่วง June หรือ July นะคะ เดี๋ยวยังไงปีนี้ก็มารอดูแล้วกัน แต่ส่วนมากเขาจะลดเนี่ย เขาจะลดช่วงซัมเมอร์แล้วก็ช่วงปลายปี นั่นเองเดี๋ยวยังไงเขาเริ่มเป็นป้ายเหลืองเมื่อไหร่นะจอยก็จะรีบออกไปช้อปปิ้งแล้วก็จะมาแชร์บอกว่าเมื่อไหร่เขาลดราคาแต่ว่าตอนนี้เป็นป้ายแดงนั่นเองอะอันนี้นะเป็นอันนี้โทนมันออกเป็นสีเขียวนะคะ จอยซื้อมา 10 เหรียญตัวนี้นะคะ ก็น่าจะขายอยู่ประมาณ 40 ประมาณนี้นะคะ <coughs> โอเค ก็ต้องขอจิบน้ำไปด้วยนะ โอเค อันนั้นจบหนึ่งร้านที่แวะไปต่อมามาเป็นร้านที่สองนะคะ TJ Maxx อันนี้คือกระโปรง <coughs> อันนี้เป็นกระโปรงนะคะ เป็น ผ้าลายกิงแฮม นะ เดี๋ยวต้องดูดีๆ เพราะว่าเหมือนแบบเป็นผ้าลีนินผสมจอยกลัวผ้ามันจะแตก เนี่ย อันเนี้ยน่ารักมาก เพราะว่า เขาจะมีผ่าด้านหน้าค่ะ เนาะเวลาใส่เวลาเดินเนี่ยมันก็จะผ่าตรงนี้จะอยู่ประมาณช่วงน่องนะคะ ลายเนี่ยจะเป็นสีฟ้าสีม่วงน่ารักมากๆเลย อันนี้คือแบรนด์ Zara นะคะ ไซส์ S นะคะ ในร้าน Zara เนี่ยเขาจะขาย 48 เหรียญเอ้ย 45 เหรียญ 90 เซนต์นะคะ กระโปรงทรงแบบนี้จอยเคยขายไปแล้วแต่ขายเป็นสีแดงไปขายไปในราคา 38 เหรียญนะคะ ตัวนี้จอยซื้อมา 12 เหรียญ 99 ก็จะตั้งขายราคาเดิมอะค่ะ ก็คือ 38 เหรียญอ่ะ คิดว่าน่าจะขายได้เร็วๆนี้หวังว่า ต่อมา นี่มาตัวนี้ ตัวนี้สีแดงที่จอยเคยบอกว่าจอยเคยขายได้นะคะ แล้วจอยก็ไปเจอมาอีกนะ เจอมาอีกจอยก็เลยซื้อมาจะเป็นทรงเดียวกันกับเมื่อกี้นี้แหละคล้ายๆกันนะคะ เห็นไหมจะเป็นทรงผ่าด้านหน้านะคะ ทรงกระโปรงเนี่ยจะเรียกว่า midi skirt midi skirt คือความยาวจะอยู่ประมาณแข้งนะคะ ไม่ถึงข้อเท้า ถ้าข้อเท้าลงไปเนี่ย เราจะเรียกว่า maxi skirt นะคะ ซื้อมา 12 เหรียญ 99 ค่ะ แบรนด์เดียวกัน Zara นั่นเอง เห็นไหมอย่างที่จอยบอกว่า ไป TJ Maxx Marshall คือได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ แบรนด์ Zara ไม่ต้องเข้าช็อป ถ้าใครเนี่ยไม่ซีเรียสนะคะว่าจะใส่ของแบบว่า overstock หรือของแบบปีก่อนๆอะไรเงี้ย ส่วนมากก็จะไปอยู่ในร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshall แต่ถ้าอยากได้สินค้าที่เป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะ ก็ต้องเข้าร้านช็อปอย่างเดียวนะอ่ะต่อมามาตัวนี้ตัวนี้คือ สุดๆเลยชอบมาก ถ้าเจอหลายตัวอยากจะบอกว่าจะเหมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าเจอตัวเดียว แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีแบบ ด้ายออกมานิดนึงเราจะแนะนำนะ ถ้าเราไปเจอเป็นเนื้อผ้าทวีตผ้าไหมพรม ถ้าเราไปเจอด้ายออกมาอย่างเงี้ย ให้เอากรรไกรหรือเอาเข็มนะคะ แยงตัวด้ายเนี่ยกลับเข้าไปด้านในอย่าตัดนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดออกเนี่ย ตัวด้ายอะค่ะ มันจะ run ออก มันจะ run ออกแล้วคราวนี้มันก็จะ run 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 ไปเรื่อยๆเลย ห้ามตัดเด็ดขาดนะคะ ใช้แยงกลับเข้าไปด้านในนะ คือจอยรู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีตรงนี้แต่จอยรู้ว่าจอยสามารถแยงเข้าไปได้จอยก็เลยเลือกซื้อมาแล้วคืออยากจะบอกว่าแนวผ้าแบบนี้นะ จะเริ่มขายดีช่วงหน้า fall season กับหน้า winter นะคะ แนะนำให้หามาขายเยอะๆนะบอกเลย อันนี้คือแบรนด์ Zara นั่นเอง แล้วก็เป็นไซส์ L ด้วยนะคะ ได้มาในราคาถูกมาก ได้มาแค่ 12 เหรียญ 99 นะคะ ส่วนมากอะผ้าลายแบบนี้จอยว่าน่าจะขายได้ถึงแบบเกือบ 50 เหรียญเลย ถ้ายิ่งไปเจอเป็นขายาวเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ต blazer นะคะ แนะนำให้ซื้อเลย แนะนำให้ซื้อเลยนะคะ ยิ่งแบบว่ามีเป็นกระดุมทองติดแบบนี้นะ ขายได้ราคาจอยแนะนำเลย ต่อมามาร้าน Marshalls กันว่าจอยได้อะไรนะคะ มาตัวนี้ อย่างที่บอกว่าซัมเมอร์ต้องหาเป็นผ้าลายโครเชต์นะคะ ไปได้ตัวนี้มาคือ สวยมาก สวยมากเลย สวยมากๆ แล้วได้มาแค่ตัวเดียว เนี่ยค่ะ ให้ดู ผ้าลายโครเชต์แล้วแบบเป็นแบบลูกไม้ลูกไม้แบบนี้นะคะ เป็นทรงแม็กซี่แม็กซี่ยาวแบบนี้เลย แบรนด์ Zara นั่นเอง แบรนด์เดียว ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยน่าจะซื้อแบบแบรนด์เดียว แล้วที่สำคัญนะ อันนี้แบบเป็นเงินยูโรยังขาย 69 เหรียญเลยนะคะ ราคาเงินยูโรเนี่ยจะราคาแพงมากกว่าของ US เนาะ จอยซื้อมาแค่ 16 เหรียญ 99 เองนะคะ แล้วจอยลองเช็คดูเนี่ย มีคนเขาเคยขายได้เนี่ย <coughs> 80 เหรียญ 80 เหรียญพร้อม free shipping นะคะ แล้วก็ยังมีร้านอื่นที่เขามีสินค้าเนี่ยเขาเริ่มตั้งขายอยู่ประมาณที่ 60 เหรียญนะคะ รุ่นนี้จอยก็น่าจะขายประมาณ 60-70 เหรียญนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวจอยต้องมาเช็คดูอีกทีว่าโอเค โครเชต์ไม่ขาดเนาะ เพราะว่าส่วนมากเราต้องดูดีๆเป็นผ้าลูกไม้แบบนี้ส่วนมากจะขาดนะคะ แต่ถ้าสินค้ามีปัญหามีตำหนิอะไรสามารถเอาไปคืนได้ แต่ว่าเราจะต้องมีใบเสร็จนะคะ แล้วก็เอาไปคืนที่ร้านเนี่ยไม่เกิน 30 วันนั่นเอง ข้อดีของการซื้อในร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ โอเค ต่อมา ตัวนั้นไปแล้วมาตัวนี้ อันนี้เป็นเนื้อผ้าแบบเป็นเหมือนเนื้อผ้า knit นะคะ แล้วโทนสีเนี่ยเป็นสี ombre นั่นเอง สี ombre ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ สี ombre นะคะ หรือจะใช้คำ keyword tie dye ด้วยนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นพวกเสื้อผ้ามัดย้อมอะค่ะ เราจะใช้คำ keyword 2คำก็คือ tie dye กับ ombre นะ ใช้ 2คำเลย อันนี้เป็นโทนแบบสีน้ำตาลน้ำตาล สีเบจนะคะ อันนี้ได้มา 19 เหรียญ 99 นะคะ แบรนด์เดียวกัน Zara นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ S ไซส์ S เนี่ย แต่ว่ามันก็ยังมัน oversize อะค่ะ ไซส์ S นี่ก็เหมือนไซส์ L เลยนะคะ ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนมากแม็กซี่อย่างเงี้ยตอนก็ขายประมาณ 60นี่แหละ เนาะ ประมาณ 60-70 ประมาณนี้นะคะ ต่อมา อันนี้จากร้านไหนนี่ Marshalls นะ ตัวนี้ อันนี้เป็นเสื้อค่ะ เสื้อ Zara นะคะ ถูกมาก 9 เหรียญ 99 นะคะ 9 เหรียญ 99 นะคะ อันนี้แต่ว่าเสื้อประมาณนี้จอยว่าจอยน่าจะขายอยู่ประมาณสัก 30 นะคะ จอยน่าจะขาย 30 จอยไม่ได้ได้ตัวเดียวนะ จอยได้มา2ตัวเลยนะคะ จอยเลือกมา รู้สึกว่าจะเป็นไซส์เดียวกันไหม ไซส์ L ไซส์ L แล้วก็ M ค่ะ จอยได้มา2ตัวเลยราคาเท่ากันนะคะ ก็ซื้อมา 9 เหรียญ 99 ขาย 30 เนาะ อย่างที่บอก ต่อมา อันนี้อะไร อันนี้เป็นกางเกง อ๋อ กางเกง Zara ค่ะ อันนี้แบบเหมือนแบบ เป็นขาแบบบานๆหน่อยอะ จอยเรียกไม่ถูกว่าทรงอะไร แต่ว่าสินค้าทุกตัวเดี๋ยวจอยจะลองเลือกหา ที่เขามีนางแบบใส่อะค่ะ แล้วก็ประกอบในการขายเพื่อที่จอยจะได้ขายง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้ลดราคาเหลือ 8 เหรียญเท่านั้นนะคะ ปกติเขาขาย 12 เหรียญ 99 นะคะ แล้วอันนี้เป็นไซส์ XL ด้วย ด้านหลังก็จะมีแบบเป็นแบบนี้ ดีมาก ราคาถูกมาก โอเค มาต่อกัน ถุงสุดท้าย มาต่อกัน ถุงสุดท้าย โอเค เดี๋ยวนะ โอเค เราจะมาเริ่มต้นด้วย อันนี้ จอยได้มาได้ตัวที่2 คือตัวนี้ไปเจอแล้ว อันนี้มันเป็นไซส์ 2X นะคะ คือ XXL นะคะ จอยก็เลยเลือกหยิบมา เอามา2ตัว เพราะจอยรู้จอยขายได้ อันนี้ราคา 12 เหรียญ 99 นะคะ เดี๋ยวนะ แม่ค้าขอแบบว่า <laughs> เช็ดอ่ะ คือจอยยังแบบว่า นี่ยังดีนะ วันนี้ดีเห็นไหมเวลาจอยพูดจอยไม่ค่อยไอเท่าไหร่ แต่บางทีก็แบบยังมีน้ำมูกไหลอยู่อ่ะ เพราะว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ไม่ใช่สิ อาการก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น แต่ว่ายังไม่หายปกติ ต่อมามาเป็นกางเกงยีน บอกก่อนกางเกงยีนจอยได้มาน่าจะประมาณสัก 2-3 ตัวเนาะ จอยยังคิดอยู่ว่าจอยจะเอาไปคืนเขาดีไหม เพราะว่าจอยลองเช็คแล้วเนี่ย เขาขาย คือคนที่เขาขายได้ เขาขายกันไม่เท่าไหร่เองค่ะ ขายแบบไม่เกิน 20 เหรียญ บางตัวถึงจะขายได้แบบ 30 กว่าเหรียญ เดี๋ยวจอยยังไงจอยว่า เดี๋ยวจอยจะลองศึกษาดูก่อนว่า จอยสามารถตั้งราคาได้เท่าไหร่ ถ้าสามารถตั้งราคาได้ดีจอยก็จะเก็บไว้ขาย แต่ว่าถ้าลองเช็คแล้วเขาขายได้ราคาถูกกันนะคะ จอยว่าจอยจะเอาไปคืนเนาะ แต่เดี๋ยวยังไงจอยรีวิวให้ดูก่อนว่าจอยได้อะไรมานะคะ อันนี้เป็นเนี่ยค่ะ เป็นทรง mom fit นะคะ ก็คือ classic mom fit คือ รู้สึกว่าทรง mom jeans แบบเนี้ยเริ่มฮิตตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็ยังฮิตอยู่แต่ไม่เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจอยลองเช็คดูก่อนเนาะว่าจะเก็บไว้ขายไหมอย่างที่บอกนะ ก็ซื้อมาในราคา 12 เหรียญนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาลดราคาแล้วเป็นสีดำนะ อันนี้คือถ้าเป็นสียีนจอยมองว่าน่าจะขายได้เร็วกว่าสีดำนะคะ ต่อมาเป็นอันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นทรง mom jeans เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ ไซส์ 12 สีดำแบบนี้ แต่ว่าลวดลายเนี่ยก็จะแตกต่างกัน เพราะว่าทรงจะแตกต่างกัน ทรงตัวเมื่อกี้ปลายขาเขาจะเก็บ แต่อันนี้เขาจะเรียกว่า raw hem นะคะ raw hem เนี่ยก็คือ ไม่ได้เย็บนะคะ ก็จะเป็นแบบขาดๆแบบนี้นะคะ ก็นี้จะแตกต่างกันกว่าตัวเมื่อกี้ราคา 12 เหรียญเหมือนกัน ต่อมาอันนี้เป็นโทนสียีนค่ะ โทนสียีนเข้มนะคะ จากสายตาจอยทรงเดียวกันกับสีดำเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นโทนสียีนเข้ม อันนี้ L38 ค่ะ แบรนด์เดียวกันเนาะ Zara จอยซื้อมา 12 เหรียญจอยมองว่าถ้าเป็นโทนสียีนแบบเนี้ย โทนสียีนเข้มหรือสียีนอ่อนอ่ะ น่าจะมีโอกาสขายได้มากกว่า สีดำเนาะ ต่อมาอันนี้จอยเคยขายไปแล้วนะคะ จอยมีอยู่ 2 ตัวไซส์ S กับ XS นะ ขายไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเราเคยขายได้เนาะ จอยก็เลยซื้อมาอีก แต่อันนี้เป็นไซส์ M นะคะ ซื้อมาแค่ 12 เหรียญ 99 คราวก่อนที่จอยขายไปเนี่ย จอยขายไป 30 เหรียญนะคะ จอยว่าที่ขายได้เพราะว่าเนี่ยค่ะ เป็นทรงกางเกงขาบาน แล้วก็เป็นผ้าลินินผสมนั่นเองนะคะ เป็นทรงอย่างนี้ จอยตั้งขายเนี่ยประมาณ 40 เหรียญ แต่ 40 เหรียญเนี่ยลูกค้าก็ชอบต่อหรือประมาณ 30 เหรียญนะคะ ต่อ 30 เหรียญยังไงจอยก็ยังได้ราคา ต่อมาเป็นอันนี้คือ Irie Fisher เนี่ยเป็นแบรนด์ที่จอยชอบขายตอนนี้แล้วจอยก็ไปเจอมา แต่ตัวนี้มันไซส์เล็กนะคะ คือไซส์ XS แล้วเป็นสีขาว อันนี้เดี๋ยวยังไงจอยจะลองเช็คดูก่อนว่าเขาขายกันประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าได้มาถูกมากอะ ปกติเขาขายแบบ 59 99 เขาลดเหลือ 25 เหรียญนะคะ แล้วก็ มีป้ายมาด้วยเป็นผ้าออร์แกนิกนะคะ เป็นผ้า cotton ออร์แกนิก แล้วราคาปกติขาย 188 นะคะ ถ้าจอยเอามาขายเนี่ย ก็น่าจะได้แบบประมาณสัก 70-80 คือถ้ามันเป็นตัวใหญ่เนี่ย มันมีโอกาสขายได้เร็ว แต่พอมันเป็นไซส์ XS แล้วมันไม่ใช่ S ปกตินะ มัน XS ด้วย คือมันเล็กมากๆเลย แต่ว่าไซส์ XS ของเขาเนี่ยมันก็ยังใหญ่ เพราะว่ามันเป็นทรงเอวยางยืดนะคะ แล้วอันเนี้ยเป็นทรงแบบกางเกง crop นะคะ crop แล้วก็เป็นแบบว่าทรงขาบานนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยจอยอยากจะบอกคืออันเนี้ยมันเป็นรันเวย์ส่วนมากถ้าเราซื้อใน TJ Maxx เนาะแต่นี่เขาขายใน Marshalls ปกติถ้ามันเป็นรันเวย์หรือเป็นสินค้าที่เป็นราคาแพงอะค่ะเขาจะมีป้ายแบบนี้ติดเนาะพอมี tag สีแดงอย่างเงี้ยติดแล้วเนี่ย ถ้าจอยคิดว่าจอยจะเอาไปคืนใช่ไหมคะ จอยก็จะไม่แกะ ถ้าจอยแกะออกไปแล้วเนี่ย จอยก็จะคืนสินค้าไม่ได้นั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวตัวนี้ยังไงจอยก็ลองเช็คดูก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่ ถ้ามีคนเคยขายไป ในราคาที่ดีในราคาที่เหมาะสมนะคะ จอยก็จะเก็บเอาไว้ขาย แต่ถ้าเนาะมันแบบไม่ดีอะไรเงี้ย จอยก็อาจจะต้องเอาไปคืนนะคะนะ เพราะว่าตัวละ 25 เหรียญเลยนะ ต่อมามาเป็นตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคือดีงาม <coughs> คือเจอเยอะมาก คือเจอแบรนด์นี้เยอะมาก แต่ว่าเป็นไซส์เล็ก เล็กมากๆ เล็กมากๆ คือ XS คือ 2XS ก็คือเล็ก เล็กมากๆเลยนะ ไปเจอตัวนี้ตัวเดียวที่มันเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้ก็คือ Lilly Pulitzer นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสำหรับออกกำลังกายนั่นเองนะ ป้าย Lilly Pulitzer นะคะ เป็นแบรนด์ที่จอยชอบขายช่วงซัมเมอร์ แล้วเขาก็มีแบบชื่อรุ่นอะไรให้เสร็จสรรพ คือง่ายต่อการหารูปนางแบบ แล้วลดราคาเหลือแค่ 12 เหรียญเอง ถ้าจอยเจอเยอะจอยก็จะเอาเยอะ แต่ว่าเจอแค่ตัวเดียวที่เป็นไซส์ใหญ่ นอกนั้นเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กจอยเลี่ยงที่จะไม่เอา เพราะว่าน้องมันจอยกลัวจะขายยาก ไม่อยากให้เป็นสต็อกนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนเป็นคล้ายๆลาย leopard แต่ว่าเป็นโทนสีเขียวนะ ตัวนี้จอยยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ เพราะว่าจอยยังไม่ได้เช็ค แต่จอยว่าน่าจะขายได้อยู่แล้วละสัก 50 อาจจะได้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นของใหม่ด้วย แล้วเขาก็มีโลโก้เขาอยู่ด้านหลังเป็นสีทองทอง นี่ หมดแล้ว อันนี้คือสินค้าที่จอยไปหาได้นะ ที่ร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls นั่นเองนะคะ ช่วงนี้บอกก่อนจอยอาจจะยังไม่มีโอกาสเข้าไปช้อปปิ้งในบอสตันจริงๆ จอย plan ว่าจะเข้าไปวันนี้นะคะ แต่ว่าจอยลองเช็คสังเกตอาการตัวเองเมื่อวานอะไรเงี้ย จอยมีความรู้สึกว่าจอยยังรู้สึกเหนื่อยๆอยู่นะคะ ถ้าใครติดตามจอยนะ จอยบอกอยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้จอยติดโควิดนะ จอยคิดว่าจอยน่าจะอาการดีขึ้นจากก่อนหน้านี้ ก็ตั้งใจว่าจะไปช้อปปิ้ง แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีความรู้สึกว่าเรายังไออยู่เยอะ ถ้าเราแบบนั่งรถไฟหรือเข้าไปไหนเนี่ย แล้วเรายังไอจอยเกรงใจคนอื่นเขา แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยจอยก็จะต้องเข้าผ่าตัดด้วยนะคะ สามีก็เลยบอกว่าอย่าเข้าไปเลยดีกว่า รักษาตัวเองดีกว่า เพราะว่าจอยผิดนัดการผ่าตัดมา1ครั้งแล้วนะคะ <laughs> แล้วสัปดาห์หน้าก็จะถึงผ่าตัดแล้วก็บอกให้ดูแลตัวเองดีกว่า อย่าเพิ่งแบบทำงานเยอะเลยนะคะ จอยก็เลยนะไม่มีโอกาสเข้าไปช้อปปิ้ง คือเสียดายมาก อยากจะบอกว่าอยากจะไปช้อปปิ้งมากๆเลยนะคะ มีความชอบอยากจะไปช้อปปิ้งแต่ไม่ได้ไป ก็คือช่วงนี้จะไม่ได้ไปยาวเลยนะ อาทิตย์หน้าผ่าตัด ก็ต้องพักรักษาตัวอีก2อาทิตย์นะคะ ก็รออีกนานเลยกว่าจะได้ช้อปปิ้งในร้านมือสอง แต่ว่าร้าน TJ Maxx กับ Marshalls เนี่ย คือมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านเนี่ย อันนี้สามารถไปได้ ก็ช่วงนี้อาจจะมีคลิปนะคะ ก็อาจจะเป็นแค่ช้อปปิ้งในร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls นั่นเอง ถ้าอย่างที่บอกเนาะ คือช่วงนี้เขาเริ่มลดราคาแล้วไง พอเขาเริ่มลดราคาแล้วเนี่ย จอยก็สามารถที่จะไปซื้อสินค้าบางอย่างเอามาลงขายในร้านของจอยได้ถึงแม้ว่าการซื้อสินค้าจะลงทุนมากกว่าที่ไปซื้อในร้าน Goodwill นะคะ แต่จอยมองว่าสินค้าบางตัวเราสามารถซื้อจากร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls ได้นั่นเองนะ ยังไงก็นี่แหละจบคลิปนี้ คลิปนี้มีเท่านี้นะคะ ยังไงจอยก็ขอขอบคุณนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามจอยก็ติดตามรอดูแล้วกันว่าคลิปหน้าจอยจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้ดูอีกนะคะ ยังไงวันนี้จอยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ